วันนี้ ยายก็จะมาช่วยสามีขนฟืน ดูสิ เราต้องเก็บฟืน แล้วก็เอาไปเรียงนะคะ เอาไปเรียงตรงนี้นะคะ เพราะว่าที่บ้านใช้ไฟผิงเตาผิงนะคะ ดูสิรอยแมวข่วนเมื่อวานนี้ ยาวเชียว จะหายไหมเนี่ย จะเป็นแผลเป็นไหมเนี่ยอ๋อก็คือ แล้วก็เราเก็บไว้เยอะฟืน แต่ละปีแต่ละปีอันนี้ค่ะ แล้วก็ข้างบนข้างบนอีกนะคะ ข้างบนอีก ข้างบนก็มีนะคะฟืนนะคะ ที่เห็นก็คือเยอะค่ะเยอะ บ้านนี้สะสมฟืนเยอะนะคะ แล้วก็จะมาเก็บฟืนกันนะคะ ก็คือบอกง่ายๆว่า ไม่ทำคลิปไม่ตั้งกล้อง ก็ ไม่คือไม่ตอนเนี้ยทำแต่งานนะคะ6วันหยุด1วัน งานมันเพิ่ม คืองานเพิ่มเราก็มีรายได้เพิ่มคือ เออแต่ว่านะ เราก็ทำรอสามีไปจนกว่าจะสามีจะปลดเกษียณนะคะ ชีวิตมาดามเยอรมันนะคะ ดูสิคะ ไม่ใช่ว่าคนที่มาอยู่ที่นี่ทุกคนจะสบายนะคะ ถ้าคิดว่าจะสบายน่ะ ก็หาที่มันเป็นเศรษฐีจริง ๆ นะคะ เลือกให้ได้นะคะ ที่เขาแบบมีธุรกิจมีอะไรที่เขาสามารถเลี้ยงเมียเขาสบายๆ แต่บางท่านเนี่ยมาแล้วต้องช่วยแบ่งค่าน้ำค่าไฟนะคะ แต่ยายเนี่ยไม่เป็นของยายดี แฟนออกทุกอย่างอยากได้อะไรก็อุ๊ย ยายอะผ่านสามีเยอะ ผ่านก็คือ เยอะอะไม่ต้องพูด <laughs> เล่นเกมเสียตังค์อย่างเงี้ย แล้วก็อะไรอีกหลาย ๆ อย่าง อุ้ยถ้าไม่ผ่านนะรวยไปเยอะ แต่ก็รวย รวยรวยพอกินไม่ได้รวยแบบล้นหลามจนจะต้องไปแบ่งให้ใครได้ก็คือ ถามว่าเป็นหนี้ไหมเป็น <laughs> เป็นหนี้ค่ะ แต่ที่นี่มันง่ายกว่าที่นู่นนะคะ ที่นู่นมันลำบากการจะกู้การจะยืม จะต้องเดินเรื่องจนกว่าจะผ่านนะคะ ไม่ใช่ว่าชีวิตคนเราอะคิดว่าเออมีผัวฝรั่งแล้วเราจะสบาย ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ อย่าคิดอย่างนั้น ฝรั่งเขาก็ไม่ได้รวยทุกคน ขนาดสามียายมีทั้งที่มีทั้งบ้านเป็นของตัวเองไม่ได้เช่านะคะ ก็ยังต้องช่วยกันทำงานค่ะนะคะ คือบางคนคิดว่าโอ้ยมีผัวฝรั่งสบาย คือที่เนี่ยการทำงานอะเงินเขาจะเยอะ ถ้าเรากินประหยัดเราสามารถเลี้ยงดูครอบครัวที่ประเทศไทยได้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรากินไม่ประหยัด เราใช้ฟุ่มเฟือย หรือเล่นการพนันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่เหลือนะคะ ยายก็ ขนาดไม่ได้ส่งพ่อส่งแม่นะ เพราะว่า ยายเป็นลูกกำพร้า มีแม่ก็เหมือนกับว่าไม่ได้ให้เขาทุกเดือน ไม่ได้อะไรไปทีก็ให้ทีหนึ่งเพราะน้องชายเขาดูแลอยู่ แต่ก็ตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยวถ้าฟื้นตัวอีกนิดก็จะส่งให้แกกินสักเดือนหนึ่งแบ่งๆกันไป แต่ว่าตอนเนี้ย เป็นช่วงจังหวะยายซ่อมบ้านยายอะไรด้วย บ้านหลังเก่าที่จังหวัดกาญมันก็ซ่อมกันอะไรเงี้ยมันมีภาระบางคนไม่รู้หรอกว่า มีผัวฝรั่งแล้วจะรวยไม่ใช่นะคะ ไม่รวยค่ะ ไม่ใช่ว่ามีผัวฝรั่งแล้วจะรวยทุกคน ถ้าคนคิดจะมาที่เนี่ยก็ดูให้ดีๆ ก็คือฝรั่งเขาก็ไม่ได้ดีทุกคน นะคะ แต่จังหวะยายเนี่ยนะคะ ยาย เป็นคนที่โชคดีที่ได้ผัวดี คือจะเอาอะไรก็ให้ทุกอย่าง ถูนั้นทุกอย่าง ถ้าเราไม่ไปเสียกับลูกเยอะ หรือว่าเราไม่ตามใจลูกเยอะ เราก็ จะไม่ถึงขนาดนี้ ขนาดพ่อแม่ไม่ได้มาส่งมาเสียพี่น้องไม่ได้อะไรนะ พี่น้องก็ไม่ได้อะไร แต่ว่าก็มีน้องสาวคนหนึ่งก็ยืมเงินไปก็ไม่ใช้ อันนี้ก็ ถ้าเขาทำยังไงก็ได้อย่างนั้นยายไม่ปล่อยหรอกค่ะ เพราะผู้หญิงคนที่ทำยายมาตั้งแต่สมัยเป็นสาวๆตั้งแต่ยังไม่มีผัวจนเขามีผัว ไม่ปล่อยค่ะ ปล่อยให้ชีวิตเขาคือไม่ยกให้นะคะ ชีวิตเขาเป็นยังไงเราก็จะปล่อยเขาให้เขาคือตามสาปตามแช่งกันทุกวันน่ะ จริงๆ เพราะเขาไม่ได้มาดูแลอะไรยายไม่ได้มาช่วยเหลืออะไรยายยายอุตส่าห์เห็นใจช่วยเหลือไป แต่เขากลับทำกับยายแบบนี้เอาไม่พูดดีกว่า เดี๋ยว เอาเป็นว่า เอาสาเหตุที่ว่ามีผัวฝรั่งเราไม่ได้สบาย ถ้าคิดจะมาที่นี่ก็ดูกันให้ดีๆ แล้วตามสื่อโซเชียลก็จะไปเชื่อเขามาก ถ้าอยากได้ไปหาเอาเองค่ะ ไปเลย อันนี้ยายก็ไม่ได้แนะนำหรอก เห็นข่าวโดนหลอก โดนเน็ตหลอกนะคะ ไม่ต้องไปให้เขาหาให้ เพราะว่าสเปคของคนฝรั่งน่ะ เขาไม่ได้มาติดต่อกันง่ายๆ นอกจากว่าเรามีญาติพี่น้องเป็น คนที่นี่แล้ว แล้วเขามีเพื่อน เพื่อนของสามีไม่มีภรรยาแล้วเขาบอกช่วยหาผู้หญิงให้ฉันหน่อยสิ ฝ่ายเราก็ถ้าเกิดเรามีพี่หรือมีน้อง เราก็จะดูแลพี่น้องเราก่อน แต่ถ้าเราไม่มีเราก็อาจจะหาผู้หญิงข้างบ้านหรือเพื่อนของเรา ใช่ไหมที่เขาดี ที่ว่าไม่ใช่ถามมาแล้วเราเสียหายอันนี้นะ แล้วก็ ถ้าอยากได้ไปหาเอาเอง อันนี้บอกเลยถ้าอยากได้ผัวฝรั่งไปหาเอาเอง ถามว่าไปหาที่ไหน บอกเลยพัทยาหัวหินไปเหอะภูเก็ตไปเหอะ ดวงดีได้เองนะคะ เพราะว่าเขาดูเราเขาดูเราเอง ไม่ต้องไปเชื่อโซเชียลนะคะ จำไว้ ชีวิต เอามาถ่ายทำให้ดูว่าไม่ได้สบาย แต่คนสบายจริง ๆ เขาก็มี คนจังหวะเขาได้ผัวรวยเป็นมหาเศรษฐีเขาก็มี อันนั้นคือวาสนาเขาเลย แต่ยายเนี่ยก็ยังดีที่มีวาสนาที่ได้มาที่นี่นะคะ ได้ไปเที่ยวทุกประเทศเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์แล้วแต่เราจะอยากจะไปในยุโรปเนี่ย ไปไม่ต้องทำวีซ่าผ่านด้วย ผ่านไปได้เลย ขับรถผ่านไปได้เลยนะคะ ไปอยู่3 วัน7 วันนะคะ ได้สบายสบาย ไม่ต้องมามีปัญหาอะไรไปจอไม่ต้องมาทำวีซ่าข้ามประเทศด้วยนะอยู่ที่นี่ ไปได้สบายนะคะ ก็ขอจบแค่นี้บอกว่าคนที่มีผัวฝรั่งไม่ได้สบายนะคะ